ไปคือกระต่าย โอ้โอเค พอจะนึกออกอยู่ เดี๋ยวเราวาดลองวาดเริ่มต้นเลย นี่คือยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนี่ เสร็จแล้ว
ว้ายน่ารักหมูเด้งน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักไหม เฮ้ยที่พื้นมีลายนิดหนึ่งโอเค เสร็จแล้ว และผู้ชนะก็คือ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกรซอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมโรบอกกันอีกแล้ว
เย้อยู่กับแพรเล้งด้วยครับ วันนี้นะเราอยู่กันใน map Speed Draw
ใช่หรือว่าอยู่ใน map วาดเร็วกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะวาดได้แค่น้องหมูเด้ง
หมูเด้งเฮ้ยแพรเล้งชอบมากเลยตัวน้องมันลื่นๆน่ะ อย่ามาจับหนูนะ no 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 มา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 อย่ามาจับนะ
ประมาณนั่นแหละ <laughs> ไม่ว่าหัวข้อจะเป็นอะไรเราจะวาดแต่หมูเด้งเท่านั้น ไปดูกันดีกว่าว่าภาพของเราทั้ง 5 ภาพเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ รอดูกันเลย
แพรเล้งอยากรู้ด้วยว่าจะได้ที่เท่าไหร่ว้าเพราะว่าหมูเด้งมันน่ารักมันน่ารัก
โอ้โห ในรอบนี้เนี่ยเขาให้เราวาดภาพตัวเราเอง
แพรเล้งว่ามันไม่ค่อยยากนะเก๊กหน้าเหมือนหมูเด้งอยู่แล้วไง
อุ้ยแรงว่ะ <laughs> จะดีเหรอเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหมูเด้งของเงี้ยเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ
เฮ้ยแค่ปากก็น่ารักแล้วนะเนี่ย
รอดูเลย
Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Every moment is another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it.
เสร็จแล้ว
โอ้ยหมูเด้งน่ารักอ้วนๆมันอยู่อ้วนๆกลมๆเป็นหมวกหมูเด้งอะไรเงี้ย
<laughs> ไปดูคะแนนกันดีกว่าค่ะ ผู้ชนะก็คือ
หมูเด้งได้ที่หนึ่งอ่ะโอ้ยน่ารักกว่าหมูเด้งเลยนะเนี่ย
อุ้ยแสดงว่าหมูเด้งกำลัง fever จริงๆด้วยทุกคน และหัวข้อต่อไปก็คือมาแล้วโลกเหรอโอ้ยงั้นระบายเลยเดี๋ยวรอดูเลยดีกว่าว่า จะวาดโลกยังไงนะ
ถ้าเลยว่าพอจะนึกภาพออกนะ ให้หมูเด้งกลายเป็นโลกใช่ไหม
ไม่ใช่ รอดูเลยว่าแบบว่า โลกเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
อะไรรอดูเลย
นี่คือโลก
ทำไมครึ่งเดียวอ่ะ
รอดูดีรอดู
I know we're moving fast, and some say we won't last, but I will be alright as long as I know I'm with you. Oh, forever summer high, I know that we'll be fine. Letting go and go free falling, living on top of the world. Blue skies and nights winds never keeping track of time. Sun is skin driving and all I can breathe is you, so I'm jumping, jumping, falling for this ride.
เสร็จแล้ว
ว้ายหมูเด้งมันกำลังจะโจมตีโลกแล้วนะ
<laughs> ใจหงุดหงิดด้วยหงุดหงิด <laughs> ผู้ชนะก็คือ โอ้หมูเด้งได้ที่สองล่ะ
หมูเด้ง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 หน้าเด้งหลัง
โอ้หัวข้อต่อไปคือกระต่ายโอ้โอเคพอจะนึกออกอยู่เดี๋ยวเราวาดลองวาดเริ่มต้นเลย วาดน้องหมูเด้งก่อนเลย
หมูเด้งตั้งน่ารักแน่ๆเลยอ่ะให้เลงพอจะรู้เลยว่ากิ๊จะวาดยังไงนะ
นี่แหละ นี่คือยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนี่
Out the window. I think that you should let go, 'cause you know this is not meant to be. Let go. Maybe I should have known that you are not the right one for me. Let go. I I should have known, I should have known. You are not right for me, so let go. So let me go, so let me go. You are not right for me, so let go, go. Let me go, go, let me go, go. Let me go, let me go, let me go, go, let me go, go, let me go, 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 let me go, go, go. Don't call me, I don't wanna talk to you. I'm better off not talking to you. But why you tryna hold on, to hold on, to hold on? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here, so won't you let me go? Wanna take this ball and chain that you have put on me and throw it out the window. I think that you should.
เสร็จแล้ว
ว้ายน่ารักหมูเด้งน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักไหม เฮ้ยพื้นมีลายนิดหนึ่งโอเคเสร็จแล้ว และผู้ชนะก็คือ
ก็คือโอ้โหทำไมหมูเด้งไม่เห็นได้คะแนนเลยอะ
<laughs> ยังน่ารักไม่พอแต่เอาให้น่ารักกว่านี้โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปเลยโหที่โลเลยอะ หัวข้อต่อไปก็คือ งู โอเคพอจะนึกออกแล้วว่าจะวาดงูยังไง มาอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องวาดน้องก่อนนะ น้องเด้งน้องเด้งคือไว้ตรงนี้ดีกว่า
I'm so high, so high. I'ma raise the aeroplanes up in the sky. I'm so high, so high. I'ma dream and fall asleep on clouds tonight. Yeah. You see, my home is where my heart is, so I reach for higher ground. I'm living out of a suitcase. I'm getting close, now I can taste it. Flavors bitter, still so sweet. I see the finish line ahead. Oh, now I'm in Wonderland. I won't ever come down. Just like a satellite flashing through the night air. Oh, I'm so high, So high, I'ma raise the aeroplanes up in the sky.
เสร็จแล้ว รอดูคะแนนกันเลยดีกว่า
ไอ้หมูเด้งกลัวงูเหรอ
ใช่อยู่ดีงูก็โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยโหดูหน้าดิหน้าแบบหน้าหลอนมาก
ว้าหมูเด้งกลัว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 
ผู้ชนะก็คือ
ไอ้ไม่ผ่านได้ยังไงอ่ะอย่ามาจับหนูนะ no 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 ว้า อย่ามาจับหนูนะ พี่หลงโดยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร รอบต่อไปรอบสุดท้ายเราต้องได้คะแนนบ้างแล้วนะ อู้เขาให้วาดการ์ตูนล่ะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะหมูเด้งถือว่าเป็นตัวการ์ตูนไหม
ก็ถือว่าเป็นฮิปโปที่น่ารักนั่นแหละ
เอาละงั้นเดี๋ยวเราลองวาดหมูเด้งเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ยังไม่ได้วาดมาเจอวาดเวอร์ชันนี้กันเลยดีกว่า
Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still lie. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Oh no, I don't wanna be the one with answers, because I sure don't wanna know which girl you choose. And no, the thought of her being your private dancer, it's just a little too much for me to chew. But I'm like, I say that I'm alright, but cry on the inside. I wish you were my man. Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still lie. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Oh, yeah, I'm scattered, we're just friends. Just
เสร็จแล้ว
หน้าหมูเด้งหงุดหงิดมากเลยนะ
ถูก ผู้ชนะก็คือ
ว้าที่หนึ่งเย่ อย่ามาจับนะอย่ามาฉีดน้ำใส่เด้งนะ no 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 ไม่นะไม่นะ no no no
โอ้โห เสียงภาคพี่ลิงเหมือนมากเลยอะ
เอาไปเล่นต้นฉบับเฉพาะคลิปนี้ไง
โอเค ในที่สุดเราก็คว้าชัยมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ที่สำคัญ live stream ทุกวันเลยด้วย ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วครั้งหน้าเนี่ยเราจะวาดหัวข้ออะไร รอชมกันเลย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ